กระเป๋าสวยมากนะคะ นี่คือกระเป๋าฝีมือคนไทยค่ะ กระเป๋าอะไรคะพี่
กระเป๋ากระจูดค่ะ
กระเป๋ากระจูดทำมาจากกระจูด
กระจูดจากร้านหัตถกรรมกระจูดวันนีวานิครับ จังหวัดพัทลุงค่ะ
อ๋อค่ะเอาดงดงกระจูดเลยที่พัทลุงนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นกระจูดนะคะที่มาย้อมสี
ย้อมสีใช่ค่ะ
สวยๆนะคะ แล้วก็มาดีไซน์
ต่อยอดเป็นงานปักมือ
ปกติแล้วเราจะเห็นในวิธีสื่อกระจูดจะเป็นแบบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะอันนี้มันยกระดับขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มีงานปักด้วยอันนี้
ต่อยอดงานสมาชิกในชุมชนเป็นงานคราฟต์ปักมือค่ะ
อ๋อค่ะ มีหลากหลายไซส์ราคาตั้งแต่เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย
ตั้งแต่ราคาถ้าเป็นงานปักเริ่มที่หนึ่งพันนะคะ
หนึ่งพันนะฮะ
จนถึงหลักหมื่นค่ะ
โอ้ราคาหลักหมื่นนี่คือเป็นการแบบ อ่า พัฒนาการของกระจูดนะที่เราเคยเห็นราคาแค่แบบเมื่อก่อนธรรมดาธรรมดาก็แค่หลักร้อย
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นหลักพันหลักหมื่นไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นงานปักนะฮะที่มีความงดงามนะฮะใครสนใจก็สามารถมาได้นะคะ ที่นี่เลยนี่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 เนี่ยเอาเลยอ่าผลงานเหล่านี้ซื้อได้ที่ไหนคะ
อ่ามีวางขายที่ที่งานออกแฟร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีวางขายที่เซ็นทรัลค่ะ พารากอนไอคอนสยาม แล้วก็ห้างเอ็มโพเรียมไอคอนสยามค่ะ
ไม่ธรรมดาค่ะ
แล้วก็ช็อปที่พัทลุง
ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะ แบบ Luxury Brand นะฮะอันเนี้ยเทียบเท่าได้เลยนะฮะมาตรอ่าพัฒนาการพัฒนาการ
เข้ากับพี่มากเลย เป๊ะมากเลยนี่
นี
่ ค่ะช่วงนี้นะคะสามารถมาเลือกซื้ออาสินค้าจากวานิคราฟหัตถกรรมกระจุดวันนี้ได้นะคะ ที่งาน OTOP City เมืองทองธานีนะคะ ตั้งแต่วันที่นะคะยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานี้ค่ะบูธนะคะ โซนจักสานสู่สากลค่ะหัตถกรรมกระจุดวันนี้ค่ะ จากจังหวัดพัทลุงค่ะ